โอเค สวัสดีครับ วันนี้พบกับเบียร์อีกแล้วนะครับ พอดีวันนี้จะมีรถมานำเสนอนะครับ นะครับ จะเป็นรุ่นไหน เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ Honda Accord ครับผม อ่า ตระกูล Honda นะครับ เดี๋ยวให้ชมภายนอกก่อน ครับ ความสวยงามภายนอกนะครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวไปชมภายในเลยครับ โอเค อ่าครับ ตัวนี้เป็นรถที่น่าใช้นะครับ รถระดับผู้บริหารนะครับ คือช่วงล่างนิ่มๆ คือสมรรถนะเดียวแบบว่า รถผู้บริหารนะครับ คอนโซลกว้างหน้าจอมีเนนะครับ คือสไตล์ของ Honda ครับ จะเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว คอนโซลกว้างหรูหรานะครับ ตัวนี้เป็นตัว สองจุดสี่ นะครับ เนนะครับ ก็คือมีปุ่ม มัลติฟังชันนะครับ ที่พวงมาลัยทั้งสองเลยนะครับ ปุ่มค่อนข้างจะเยอะ คอนโซลกว้างนะครับ อ่า พวงมาลัยลายไม้เกียร์ออโต้นะครับ เบาะหนังสีเบจนะครับ ยังสวยๆกิ๊บๆผ้าหลังคายังสวยๆงามๆอยู่เลย อ่า นี่ครับ ยังไงยังใหม่ๆอยู่เลยครับ สภาพภายใน คือน่าใช้ครับ น่าใช้ เนาะ น่าใช้มากครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องบอดี้เป็นไง วิบวับเลยครับวิบวับเลยเครื่อง สองจุดสี่ นะครับ ตัวนี้ โอเค อ่ะเดี๋ยวดูตัวแผ่นเพจ body นะครับพวกเม็ดองเม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบนะครับ อ่า สวยๆเลย คือน่าใช้มากรถคันนี้พร้อมใช้งานครับผม ออกไปเติมน้ำมันใช้งานอย่างเดียวตอนออกเรามีเติมน้ำมันให้อยู่แล้วครับใช้ไปไม่ต้องไปดูแลเลยเพราะเจ้าของดูแลมาอย่างดีแล้วนะครับ เครื่อง สองจุดสี่ กำลังไม่ต้องพูดถึงครับ ส่วนเรื่องน้ำมันอัตราการกินก็ก็ถือว่าประหยัดไหมก็ในระดับหนึ่งเพราะเครื่องตัวมันใหญ่นะครับเนาะมันก็ ก็มีบ้างแหละครับอ่า กิฟกิฟเดี๋ยวจะให้ดูพวกตัว body เบ้าโช้คอ่า คือรับการว่าคันนี้เดิม เกียร์ไม่มีปัญหามีการรับประกันอยู่แล้วครับตัวนี้ นะครับ หนึ่งปี หกพัน โลครับนับตั้งแต่วันรับรถออกจากโชว์รูมเราไปเลยนะครับ มีปัญหากลับมาให้เราดูแลได้ อ่า คือ body รับประกันตัวนี้เดิมๆมีใบ inspection ออกให้นะครับ จากที่ทาง โชว์รูมเราเลย อ่าดูด้านท้ายดูด้านท้ายครับเมตรอาร์ค ไงเบ้ายังกลมๆกลมๆนะครับ เห็นไหม ภายในกว้างมาก อ่านี่ครับท้ายเม็ดอาร์คด้านขวารูกลมยังกลมๆนะครับ ฝากระโปรงก็โอเค นะครับ อ่าอ้าวยางอะไหล่ยางอะไหล่ครับผมยางอะไหล่เครื่องมือ อ่ายางอะไหล่เครื่องมืออยู่ครบนะครับ คือเดิมๆครับคันนี้เดิมๆใช้งานได้เลย กว้างไหมครับกว้างมาก กว้างไหมครับ สำหรับผู้โดยสาร ตัวท็อปนะครับมีแอร์หลังนะครับ สะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารนั่งด้านหลังนะครับ ช่องเท้าแขน มีที่วางแก้วน้ำนะครับสำหรับว่าจะซื้อคงซื้อของอะไรที่แบบที่ยาวๆอะไรพวกนี้ ตรงนี้ทะลุได้นะครับทะลุได้เลย ใส่ของด้านหลังด้ามไม้กงไม้กวาดไม้ถูพื้นอะไรยาวๆสามารถทะลุมาได้นะครับ คือสามารถขนได้ แผงประตูคอนโซลลายไม้คือสวยกริบครับคันนี้ เนาะอันนี้มารีวิวให้ฟังนะครับให้ดูให้ชมกัน เดี๋ยวจะแจ้งโปรโมชั่นอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค โอเคครับ สวัสดีครับ พบกับเบียร์อีกแล้วนะครับผม ก็เมื่อสักครู่ได้ถ่ายวิดีโอรีวิวในส่วนของตัว
เท้าหนักอ่าแฟนซี่เท้าหนักเท้าซ้ายไม่เคยช่วย
รถตระกูล Honda นะครับจะเป็นตัว Honda Accord นะครับ ตัวนี้ สองจุดสี่
ใช่
อี แอล Navigator นะครับสภาพสวยๆงามๆ
ใช่ ปีสุดท้ายของอเล็กซ์เฟอร์กูสันด้วยนะฮะ
ให้ดูไปแล้วบอดี้นะครับภายนอกภายใน
ใช่แต่ว่า ครับ
เครื่องยนต์ คือบอกเลยว่ารถน่าใช้ครับ รถ
อืม
ประมาณรถผู้บริหารอะไรเงี้ยครับ ก็คือแบบว่า คือพร้อมใช้งานอ่ะ
อืม
ต้องมาลองขับดูครับ คือคันนี้ได้เคยลองใช้ดูแล้ว คือแบบช่วงล่างนี่แบบว่านิ่มๆ สภาพเดียวกับพวกรถยุโรปเลยนะครับ แล้วก็ โปรโมชั่นตอนนี้
อืม
นะครับ มาดูรถทดลองขับ ชอบใจจองจัดไฟแนนซ์สลิปเงินเดือนวันเดียวรู้เรื่องนะครับ ถ้าเกิดเป็นอาชีพอื่นปกติไม่เกิน สาม วันรู้ผล คือออกทุกอาชีพ
อืม
ติดแบ็คลิสต์ติดเครดิตติดบูโร เข้ามาคุยเข้ามาปรึกษาก่อนนะครับ โปรโมชั่นนะครับของตอนนี้
อืม
รับไปเลยดอกเบี้ยพิเศษ เริ่มต้นที่ สองจุดหกเก้าฟรีดาวน์ไปเลย
ใช่ ก็ต้องยอม
คือผ่อนแบบผ่อนสบายๆยาวๆแบบไม่ต้องแบบว่าไม่ต้อง
อืม
กดดันตัวเอง ไม่ต้องเดือดร้อนตัวเอง คือไม่ต้องบีบอะครับ
ครับ คือเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องแบบ
เข้าใจนะว่าสถานการณ์
แหมมันเรื่องเรื่องเรื่องที่
เศรษฐกิจทุกวันนี้ คือแบบผ่อนสบายๆอะได้รถไปใช้ช่วงนี้ฝนก็ตกบ่อยๆด้วย
พูดยากจริงๆอ่ะมันคนใกล้ตัวเออสุดท้ายอเล็กซ์เฟอร์กูสันเป็นตำนานแมนยูอย่างเงี้ยแต่วันที่เขา
กันแดดกันฝนรถใช้งานสภาพนี้ ราคาครับ
เจ็บป่วยวันที่เขาต้องการกำลังใจเนี่ย
สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท
เขาไม่ได้ต้องการคนแสนคนล้านคน
ราคานี้เลยฟรีดาวน์เครดิตดีคุณเดินเข้ามาแล้วครับถือเอกสาร
อยู่ข้างๆเขาต้องการแค่เมียเขาคนเดียว
มาแต่ตัวเลยครับ มาแต่ตัวแล้วก็เอกสารกับเครดิตดีๆเดินเข้ามา
ใช่
สองสาม วันรู้เรื่องรับผล อนุมัติปุ๊บ คุณรับรถได้เลย
อืม
นะครับ ก่อนส่งมอบแถมเคลือบแก้วให้ด้วยมูลค่า หกพัน บาท
อืม
น้ำมันเดี๋ยวจัดให้เลยครับ เต็มถังไปเลย
อืม
ถ้าเกิดสนใจยังไงทักมาหาเบียร์ได้เลยนะครับ
ต้องอยู่อยู่กับลูกบ้างนะ
ศูนย์ เก้า สอง สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่เจ็ด
อืม
หก นะครับ
อืม
ศูนย์ เก้า สอง สามสองเก้า
โอ้เยี่ยมมากใครตัดใจได้นี่เก่งมากเลยเออ
หนึ่งสี่เจ็ดหกเปิดให้ เปิดให้ชมรถทดลองขับได้ทุกวัน
เก่งมาก
นะครับ เลิกงานตอนเย็น
ใช่ครับ
จะมาดูช่วงค่ำๆหรือไงแจ้งผมมาได้ล่วงหน้า
ครับถ้าทำได้ก็จะเป็นตำนานแบบนี้แหละ
ยังไงผมรออยู่แล้ว
อืม
ยังไงฝากติดตามด้วยครับเดี๋ยวมีรถใหม่ๆเดี๋ยวเข้ามาให้ชมอีกนะครับ
ครับทำได้เป็นตำนาน
ถ้าเกิดสนใจทักมาหาผมได้เลยนะครับปรึกษาได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
เอส เอ็ม เอสต่อมานะ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าเก้านะฮะใครอยากส่งมาคุยเชิญได้เลย
ยังไงวันนี้ขอตัวก่อนครับ แล้วเดี๋ยวไงใครสนใจทักมาได้ตลอดเลยครับ
เมื่อคืน อ่าเมื่อคืนนี้น้องหญิงว่าพี่เกียง
สวัสดีครับบ๊ายบาย